สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำสวัสดีครับจูดี้
สวัสดีครับผม
จูดี้ไลฟ์สดนะครับวันนี้มีการไลฟ์สดนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผมเริ่มบ่ายโมงครับพี่น้องฮัลโหล
สวัสดีครับโอ้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ว่าผู้ใด
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้
โอ้
บ่พอกันโดน
โอ้พ่อกันโดนครับผม ใส่ตัวเลยครับ
อีหยัง
เลข
ต้องถามว่าหาเงินจ่ายเขาบอกก่อนจะมาถามสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เขาจะไลฟ์สดในนี้นะครับผมพี่น้องครับเริ่มบ่ายโมงเนาะ
แม่ครับเริ่มบ่ายโมงครับผมศิลปินมากหน้าหลายตาครับผม
แม่นครับผมสุดยอดครับจวดจัดฟาสบึมครับ
เดี๋ยวจะฟังคุณครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับบอกแบบ
คือบอกฝรั่ง
ฝรั่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
โอ้โห โอ้โกโกอินเตอร์
โกอินเตอร์
โกอินเตอร์เล็กน้อยโกอินเตอร์นี่
มาแต่ไสนี่
มาแต่สารคามครับ
มีงานหลายบ่ช่วงนี้ก็เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับผม ไปแน่บ่ไปแน่ครับ
ไกลก็บ่ไปบ่
ฮะ
ไกลก็บ่ไปเลยบ่
ไกลบ่ไปครับพาไปสาวน้อยอย่างเดียว
นี่เด้นี่สิมีไลฟ์สดตลอดตัวจนกว่าสิอันเปิดวงนี่
<laughs> เอาอะไรจนฮอด21พุ่นล่ะครับ
แม่นบ่
ตั้งแต่มื้อนี้แหละ
แม่เราบอกแล้วแม่นบ่นี่โอ้ว่าแล้วมันสิมีแมวล่าเอิ้นคนเข้ากลุ่ม
ไลฟ์สด แม่นครับแล้วแจ้ง แม่นครับ
เรียกคนเข้ากลุ่มครับ
สวัสดีครับผม ตั้งแต่มื้อนี้แหละครับเริ่มแต่มื้อนี้จนฮอดที่21ครับผม
อุ้ยอุปกรณ์ไหมสุดยอดอีหลี
จะมายังจะยังนะครับ มุนเพราะว่าอยากปาเตะ
ฮะแต่เฮ็ดก็บ่ม่วนปานนี้พุ่นโอ้ทางพุ่นไปเบิ่งทางพุ่นครับพี่น้องครับโอ้สองคันนะครับเจ้ายักษ์ใหญ่สองคันครับโอ้มาอีกแล้วพี่น้อง นี่ คุณ ยอดเลย แม่ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วหนึ่งขั้นรถใหญ่ แม่
ครับ
เดี๋ยว
ครับอันนี้ชัดประกอบฉากครับอันนี้ชัด
20 คันเข้ารถ
<laughs> บรุษครับ
ขนของนี่
ผมว่ามีเยอะกว่าสาวน้อยโชว์ประมาณ2 หรือ 3 คัน
แม่
ที่ไปไว้ที่ไปประกอบ
ปาดอุปกรณ์ไหม
ให้พี่น้องเบิ้งมาเบิ้งเอาครับมันมีที่เป็นอยู่ครับอีก 2 อีก
แน่นครับ
3 มื้อ เห็นป่ะพี่น้อง
แมน
อีก 3 มื้อเจอกันครับมื้อนี้18แล้วมื้อนี้ก็สิขึ้นเทิงเวทีนะครับเผลอๆมื้อแลงที่
18 ปล่อย
เผลอๆมื้อแลงนี่เจ้านายเขาอุบไว้หลายมื้อแล้วหลายเดือนแล้ว
อกแตกละเดือนนี่อยากให้
อยู่บ่ได้แล้วผมคิดว่า
ทั้งหนึ่งผู้บ่เห็นใส่บ้านใส่บ่
ก็นี่แหละครับนี่แหละครับหม่องที่ใส่แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยก็คือว่า
อ๋อ
เดี๋ยวก็ต้องถ่าเจ้านายเขามา
แมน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 
ว่าสิจังใดครับ
บ่แน่อาจสิมือนี้ก็ได้หรือมืออื่นก็ได้
ผมว่าบ่เกินมื้อนี้นะ
รอติดตาม
แทบช็อก
เห็นงามๆแล้วก็เราปล่อยเราเด้
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ ไม่อยากพลาดเลย
ปาดแทบช็อกครับแบบนี้
ครับมาแล้วครับ สิติดตั้งหม่องไหนสิอยู่หม่องไหนแต่ว่าเดี๋ยวนี้
ปา
อุปกรณ์ประกอบฉากนะครับ
ด
บ่แม่นอุปกรณ์ประกอบเพลงเด้
ว่าอันนี้ใหญ่แล้วช่วงนี้มาอีกหนึ่งขั้นรถครับ
คนว่าปีนี้ประมาณ40
ฮะ
เฉพาะฉากกับจอ
เวทีต่างหาก
เวทีต่างหากเวทีประมาณ 20
เกือบ 60 70บ่อยู่ดอก ออกเขาจะไปออกรถบัสเด้อ เขาจะไปออกรถบัสอีกขั้นหนึ่งแกคอนวอยโอ้ไปแต่เหม็นหายเนาะเหม็นเกือบบางไหนแล้วสิเหม็นเกือบกูบุ
ว่ากันสภาพจังรถกูละ
โอ้ ครับไม่ครับ สุดยอดสุดยอด 30,000ละ
เพราะมันขึ้นแล้วบ่ผมเบิ่งบ่ขึ้น
เบิ่งดูเบิ่งดู สิมาหยอกแยกหยอกแยกบ่ได้เด้30,000ก็คือ30,000เด้
โอ้ยอีกหน่อยๆนึง
อีกสองคน อีกสอง
มาครับผู้ใดที่เติมครับให้มันครบสองคนที่30,000พอดีโอ้แป๊บเดียวพอถึงเดือนเนาะ
แน่ละ โอ้ ทั้งเดือนแล้วเนาะ
ให้อีหลีเนาะ
เปิดวงไปบ่ถึงปีใหม่แสน
โอ้ย
แตก
สาธุขอบคุณ
แสนแตก
ขอบคุณ FC ที่กรุณาแล้ว
แมน
เมตตาป๋าอำนาจให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ
ค อยสิพาเจ้าทายบัดนี้
ครับครับ
คอยสิพาเจ้า
นั่นแหละ
ดึงจะมาจากรถตู้รถ
ที่ถามที่ปรึกษาเรื่องบรมครูในการทำคลิปมาละ
โอ้ยมามามา
เจ้าที่ให้ไปยืนท้ายบนมือมาเป็นดิบ่ตากวนเดียวเวลาได้ไปขับรถบ่เนี่ย
ฮะ มันมีเวลาของมัน
โอ้ยรถบัส
มันมีเวลาของมัน
เหรอ
การถ่ายคลิปน่ะ
ต้องแบ่งเวลาใช่ไหม
ต้องแบ่งเวลาให้ถูก
เอาเอาเอา
มันบ่ได้ถ่ายมืดมือ มันมีเวลาของมัน เดี๋ยวสิบอกเวลา
ครับ
เวลาคนดูเยอะ เวลาคนไม่ดูมันมีเวลาของมัน เดี๋ยวสิบอก
ครับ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 โอเคครับขอบคุณมากๆ
ถ่ายคลิปหนึ่งไปนอน2 ชั่วโมงลุกมาถ่ายก็ได้
สบายสบายเลยใช่ไหมเอาขออนุญาตทำงานขอบคุณครับ
มันมีเวลาของมัน ครับผมปังปังครับป๋า อุ้ย ครับ
มานี่หนะครับเชิญ
เบาดังๆเบาดังๆ
พี่พลพี่พล
เออ
พี่พล มาครับมา
เออ
ขออนุญาต
<laughs> ฟ้า รถคันไหนจะได้ใส่ นี่ แม่นบ่ล่ะเนี่ย โอ้ยคุณน่ะ ขนลุกเลย แล้วสิ ฉากที่ใส่จังได ใส่เข้าไปถึงบ่ เฮ็ดจังได ท่าเบิ่งบ่เฮ็ดจังได แต่ว่าอลังบ่ สุดยอดแม่นบ่
ประเทศไทยบ่มีใครให้เฮ็ด
อุ้ย
หมอลำในประเทศไทยไม่มีใครบ้า
ไม่มีใครทำแล้วก็ไม่มีใครบ้าขนาดนี้นะป้า
ไม่ใช่ใครทำนะใครบ้า
เฮ้ย โอ้ได้หัวข้อแล้วข้อย ได้หัวข้อแล้วองหนึ่ง หมอลำในประเทศไทยไม่มีใครบ้าขนาดนี้ <laughs> สุดยอดดีพี่น้อง รอติดตามครับรอติดตาม พี่น้องรอติดตามเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ พอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ โอ้ผมมาจากนครปฐม
ลงจากรถมาแล้ว
เจอกันครับเจอกันคลิปหน้าครับ